อ่าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดไอ้กาลักน้ำเข้านาเมืองเนี่ย พอดี น้ำในนามันบ่มี แต่ว่าน้ำห้วยนี่มันก็มีแต่ว่ามันหั้งบ่หลายพอที่สิเข้าได้เพราะมันบ่มีทางเข้า บัดที่นี่ก็มิงฟ้าก็ครึมครึมอยู่ฝนตกก็บ่พอสิได้น้ำได้อิหยังย้อน เลยว่าสิเฮ็ดเมืองอันกาลักน้ำเนี่ยเดี๋ยวสิพาไปเมือง อันเคยจะศึกษา เดี๋ยวสิลองมาปฏิบัติจริงมึงมันสิเป็นประโยชน์บ่ <laughs> มันสิได้ผลบ่ พูนอ่าเดี๋ยวจังเบิ่ง นะเมืองที่นี่พี่น้องนี่หมู่บ้านมาอัน ว่างระบบไว้ คือน้ำห้วยนี่ น้ำห้วยกับน้ำหน้านี่ น้ำหน้าหน้ามันสิสูงกว่าห้วยอยู่จักหน่อยเพราะน้ำน้ำห้วยมันบกลง เขากำลังงามกำลังอยากได้น้ำก็สิใส่ปุ๋ยเนี่ยสนอก พูนว่างทอไปไกลๆพุ่น มันสิมีแห้งดูดบ่ บัดที่นี่ก็ นี่แล้วนี่ ขึ้นมาทั้งสันห้วยนี่ ใส่อันตัวเติมน้ำ ก็สิใส่ กระป๋องนี่แหละเอ้ยขวดนี่ เอาไว้ถ้า กรอกน้ำใส่ มันจะสิง่าย มึงวะ พูน ลงไปในห้วย มีน้ำแต่ว่าหังเอาขึ้นมาใส่หน้าบ่ได้บ่อยากใส่ พลังงาน แนวอื่นนะเปลือง <laughs> ลองทดสอบมึง ว่า ศึกษามาแล้วมันสิเป็นจังไดมันสิได้ผลหน่อยหลายปานใดอ่าเดี๋ยวสำเบิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง คิดว่าเต็มแล้วละมาที่นี่ก็ ปิดว่าวตัวนี้ไว้ <coughs> เพื่อมันสิได้ เวลาไปเปิดว่าวทางพุ่นมันสิได้ดูดขึ้นคือยัง เวลาเขาไอ้ ดูดน้ำดูดน้ำมันออกจากถังแหละเดี๋ยวพาไปเมืองปลายทอนเดี๋ยวไปลองเปิดมันมันสิเป็นจังได พี่น้องเอ๋ย เพิ่นอิหยังกับระบบ กาลักน้ำตามทฤษฎีที่ ศึกษามาแต่กี้ก็ เห็น อันนี้เพิ่นพากันเฮ็ดเพิ่นบอกว่า มันก็ดีกว่าเฮาไปสิ้นเปลืองกับพลังงาน เพราะว่า ถ้าสิใช้โซลาร์เซลล์เราก็ต้องหาเงินหาหยังมาซื้อลงทุนไปอีก ลองเบิ่งกันถ้ามันบ่ได้บ่ไหวอีหลีก็จั่งค่อยว่า นี่สิปลายมัน ยาว ประมาณจักเมตรประมาณ สี่สิบเมตรได้อยู่มั้งนี่ขึ้นไปฮอดเทิงๆน่าสิมีแห้งดูดอยู่นะ อ่ะ ทดสอบมึงพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นจังไดอุ้ยตายห่า มามามาลองดูลองดู โอเคโอเค เออนี่ว้าว เปิดมึงมันสิ ไหลบ่